สวัสดีค่ะ ท่านผู้รักสุขภาพทั้งหลาย วันนี้ Holistic Health Hub ของคณะสหเวชศาสตร์ ยินดีจะมาสอนท่านดูโงเ่เฮงจากอุนจิของท่านเอง ท่านเชื่อหรือไม่คะว่าอุนจิสามารถดูโงเ่เฮงได้ วันนี้ท่านเอาทริคของเรากลับไปบ้านนะคะ ลองเอาไปดู ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไข่มุกช่างศรีค่ะ หมอดูโงเ่เฮงประจำภาควิชาเทคนิคการแพทย์ จะมาเปิดเผยวิธีการง่ายๆสำหรับท่านผู้รักสุขภาพทั้งหลาย เรามาดูคำว่าโงเ่เฮงซะก่อน โงเ่เฮงนะคะ ก็หมายถึงว่าลักษณะที่โดดเด่นและดี ห้า ประการของใบหน้านั่นเอง สามารถบ่งบอกถึงโชคชะตา สุขภาพ วาสนา และก็อนาคตได้ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพของท่านโดยเฉพาะเลย และอุนจิ ท่านคงรู้จักกันดี อุนจิเป็นอุจจาระที่ออกมาจากลำไส้ใหญ่ของเรา ความจริงมีอยู่สองคำนะคะ คืออุนจิกับอุนโกะ อุนจิก็เป็นอุจจาระของสัตว์เล็ก ส่วนอุนโกะก็เป็นอุจจาระของสัตว์ใหญ่ นั่นไม่เป็นไร เราเป็นสัตว์เล็กนะ เราใช้คำว่าอุนจินะคะ ทำไมอุจจาระถึงสามารถจะบอกโงเ่เฮงได้ ถ้าลองคิดดูสิคะ วันวันหนึ่งเรารับประทานอาหารเข้าไป ผ่านกระบวนการย่อยที่ปาก ลงไปที่กระเพาะอาหาร ซึ่งก็มีกรดในการย่อย แล้วก็มีขั้นตอนในการบีบ เสร็จแล้วก็ผ่านไปยังลำไส้ มีการดูดซึมตีไขมันต่างๆ ด้วยน้ำดีสีเขียวที่ท่านมองเห็นเนี่ยค่ะ ซึ่งสร้างออกมาจากตับค่ะ ส่วนหรือตับอ่อนนี้ก็จะมีเอนไซม์เข้าไปช่วยในการย่อยอาหาร อาหารต่างๆที่เป็นกากชิ้นใหญ่และหลายแบบก็จะถูกย่อยลงมาผ่านลำไส้ลงมา ลำไส้เล็ก ต่อด้วยลำไส้ใหญ่ และมาถึงลำไส้ตรงที่เราเรียกว่าโคลอน เป็นจุดที่มีอุจจาระ ดังนั้นไม่แปลกใจอุจจาระเราทำไมถึงเป็นแท่งและยาว สุดท้ายก็จะเป็นอุนจิซังของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งอุนจิซังของเราได้มีประสบการณ์ผ่านทั้งร้อนและหนาว ดังนั้นเขาจึงสามารถที่จะสะท้อนถึงสุขภาพของระบบทางเดินอาหารของเราได้ พอสมควรเลยล่ะค่ะ จากหลักการนี้ทางเราภาควิชาเทคนิคการแพทย์ ก็เลยนำเอาอุนจินี่ค่ะมาเป็นตัวบ่งบอกถึงสุขภาพของท่านได้เช่นเดียวกันนะคะ เราตั้งชื่อไว้ว่ามองข้างใน จากข้างนอกนั่นเอง อุจจาระที่ดูเหมือนไม่มีค่า อุจจาระที่โดน flush ทิ้งไป ถ้าท่านหยุด flush ชั่วคราว แล้วหันกลับมามองเขาก่อนที่จะ flush ลงไป ท่านจะได้เห็น ตัวตนของท่านนะคะ เราดูอะไรกันบ้าง โงเห้ง เราจะดูรูปร่างของเขาค่ะ เราดูสีของเขา เราดูบางอย่างที่อยู่ในอุจจาระที่มีแปลกปลอมขึ้นมา เราเรียกว่าตัวแทรก แม้กระทั่งกลิ่นของอุจจาระ ก็สามารถบ่งบอกได้นะคะ รวมทั้งปริมาณครั้งที่ท่านอุจจาระด้วย เราเรียกความถี่ ถ้าท่านอุจจาระบ่อย เกินกว่า สาม ครั้งต่อวัน ถือว่าเป็นท้องเสียแล้ว หรือถ้าท่านถ่ายเหลว นะภายในวันเดียวก็ถือว่าเป็น ท้องเสีย แต่ถ้าท่านไม่ถ่ายภายใน สอง หรือ สาม วัน อันนั้นคือ ท้องผูก มีทั้งก็จะมีทั้งเฉียบพลันและเรื้อรังด้วยเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นตัวบอกโง่เฮงของท่าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอเริ่มจาก รูปร่างก่อน เรามาดูไปพร้อมๆกันและประเมินตัวท่านเอง ท่านคงนึกออกเมื่อเช้านี้ ว่าท่านอุจจาระหรือยัง หรือไม่ได้อุจจาระ สองวันที่แล้ว ท่านอุจจาระเป็นอย่างไร ลองประเมินไปพร้อมๆกันนะคะ ของท่านได้เบอร์อะไรนะคะ รูปร่างแรกเป็น ยาลูกกลอนค่ะ เป็นลูกกลอนนะคะ แข็งๆ ถ้าท่านอุจจาระใส่ถังที่เป็นเหล็กหรืออลูมิเนียม มันจะดังมีเสียงดังปลอกปลอกปลอก นั่นคือแข็งมาก หมายความว่า ลำไส้ใหญ่ของท่านที่มีหน้าที่ในการดูดน้ำ ดูดไปจนเกลี้ยงเลยค่ะ มันอยู่ในลำไส้ใหญ่นานเกินไปแล้วค่ะ นานจนไม่มีเหลือน้ำเลย แสดงว่าหนึ่งคือท่านปล่อยท้องผูกอยู่เป็นเวลานาน อนาคตของท่าน บอกได้เลย ริดสีดวงทวารค่ะ ไม่พ้นแล้วค่ะ ไม่เกิน สามวัน เจ็ดวันนะคะ รูปร่างที่สอง จะมีลักษณะคล้ายองุ่นนะคะ ก็คือ ก้อนลูกกลอนนั่นแหละค่ะ จับตัวเป็นก้อน ลักษณะยาวๆ ท่านอาจจะมีชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กขึ้นกับท่านสะสมไว้นานมากน้อยขนาดไหน พวงที่เล็ก หรือพวงที่ใหญ่ก็ได้ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่น่าภูมิใจนะคะ อันที่สามค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างยาวนะคะ แต่ว่ายังมีผิวแตกๆอยู่ นั่นก็คือยังพอรับได้นะคะ ใครมีเบอร์สาม ก็เป็นท่านก็ต้องรับประทานน้ำไปนะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะทำให้อุจจาระเรานิ่มนะคะ โอกาสที่จะพัฒนาเป็นอุจจาระที่ดีกว่านี้ก็น่าจะได้นะคะ อาจจะมีกากติดมาบ้าง อันที่เป็นถือว่าต้องปรบมือให้นะคะ ถ้าใครอุจจาระเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นอุจจาระในอุดมคติค่ะ ลักษณะอุจจาระจะเป็นยาวนะคะ แล้วก็ผิวเนียนเรียบอย่างนี้ คล้ายๆกับทุเรียนกวน อย่างนี้ถือว่าท่านประสบผลสำเร็จในการดูแลสุขภาพของตนเอง เรื่องของการย่อยอาหาร เรื่องของสัดส่วนอาหารเนื้อและผักนะผสมผสานกันดีมากเลยค่ะ อันนี้อุจจาระของท่านเริ่มนิ่มแล้วนะคะ นิ่มมาตั้งแต่เบอร์สี่ละ ถ้าท่านได้เลขห้า หมายถึงว่ารูปร่างก็ค่อนข้างจะนิ่มนะคะ ขาดเป็นช่วงๆ เราใช้ตัวแทนเป็น chicken nugget ถือว่ายังอยู่ในขั้นที่พึงพอใจนะคะ อาจที่มันขาดเนี่ยอาจจะเนื่องจากว่าใหญ่กากใหญ่ยังไม่ค่อยเพียงพอนัก อาจจะมีการเสริมกากใยไปหน่อยก็ดีนะคะนะคะ ก็จะช่วยให้อุจจาระนั่นเป็นรูปทรงที่สวยงามดีขึ้น แต้มที่หก ใครเป็นแบบนี้จะปีลักษณะคล้ายๆกับข้าวเหนียวเปียกนะคะ คือมีทั้งน้ำแล้วก็มีทั้งเนื้ออยู่ด้วยกัน นี้เขาเรียกว่าเป็นท้องเสียแล้วค่ะ แต่ยังมีกากอยู่นะคะ และกากนั้นอาจจะเป็นอย่างย่อยอาหารไม่พอ หมายถึงว่าระบบการย่อยอาหารนั้นไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายสิ่งที่ทานเข้าไปเนี่ยทำให้ท้องเสียแล้วนะคะ หรือมีพยาธิสภาพบางอย่างแล้วล่ะ ส่วนอันนี้คือเป็นผลไม้กวนนะคะ มีน้ำอยู่ด้วยกวนยังไม่ได้ที่ เพราะฉะนั้นมันจึงเหลวเปรี้ยวบางท่านเคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นลางไม่ค่อยดีแล้วนะนั่นคือจะต้องหาคุณหมอแล้วนะคะ ต้องไปหาหมอค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ ก็อาจจะมีการติดเชื้อบ้างก็ได้นะคะ แต่ว่าดูแค่รูปร่างมันอาจจะไม่พอนะคะ ตอนนี้ท่านได้แต้มเท่าไหร่แล้วค่ะ และย้อนไปดูเมื่อวานและวันซืน ถ้าท่านมีความสม่ำเสมอของรูปร่าง ถือว่าหมอ ตอนนี้เรามาดูเฉดสีกันดีกว่า มันมีเฉดสีด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะต่างๆ เราจะพูดรวมไปเลยทีเดียว สีที่มีก็จะมีตั้งแต่สีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีปกติ สีเหลือง สีขาว อมเทา ค่ะ สีเขียว สีแดง และสีดำ อาจจะไม่ใช่ทั้งอันนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่เป็น เฉดสีเหล่านี้มีความหมายมากเลยนะคะ บางอันก็ต้องซีเรียส บางอันหมอดูบอกว่า เอ้ย ชิวๆ ปรับปรุงได้นะคะ นอกจากนั้นแล้ว เรื่องของดูว่ามีกากเหลือไหม หมายความว่า ระบบการย่อยอาหารท่านสมบูรณ์ไหม หรือท่านรับประทานชิ้นใหญ่นะคะ มีเมือกไหม โอ้ เมือกนี่นะคะ สิ่งที่ต้องกังวลมาก มีกลิ่นคาวไหม กลิ่นคาวนี่ infection เลยนะคะ หรือถ้าไปถึงกลิ่นเน่า อย่าดูได้ เรามาดูสีแรกกัน สีในอุดมคติ จะต้องเป็นสีลักษณะน้ำตาลแบบนี้นะคะ อาจจะมีอ่อนหรือเข้มบ้าง อาจจะมีฟอร์ม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ มิสเตอร์อุนจิบอกว่าใช้ได้นะคะ เจ๋งค่ะ หมอดูก็บอกว่าสุขภาพท่านตอนนี้ โอเค ฟันธงนะคะ เรามาดูสีอีกสีหนึ่งคือสีเหลือง สีเหลืองเหมือนฟักทองเลย ดีไหม ไม่ดีนะคะ เหลืองขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องปกติเลย ท่านอาจจะมีท่อน้ำดีที่อุดตัน หรือตับอ่อนที่ขาดเอนไซม์ไป ทำให้การเป็นสีน้ำตาลนั้นนะทำได้ไม่ดีไง แต่อย่าเพิ่งตกใจกันเกินเหตุ มี exception ด้วยค่ะ นั่นคือถ้าท่านเป็นคนที่ healthy สุดๆ รับประทาน เคอร์คิวมิน รับประทานแครอท รับประทานกูสเบอรี่ และรับประทานมะละกอ อันนี้ถูกหน่อยนะคะ แต่รับประทานนี้ทุกวันกลัวอ้วน ท่านก็มีโอกาสที่จะมีอุจจาระเหลืองทองอย่างนี้ได้ แต่หลังจากที่ท่านงดไปแล้ว มันจะต้องไม่มีนะคะ แบบต่อไปคือสีขาวและสีเทา อันนี้เครียดนะคะ เครียด สีขาวหรือสีเทาคือต้องเครียดค่ะ เพราะว่ากำลังขาดน้ำดีอยู่นะคะ น้ำดีอาจจะมีการอุดตันชั่วคราวหรือยาบางอย่างทำให้ท่านหลั่งน้ำดีออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองหยุดยาก่อน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีเลือดปนด้วยนะคะ มีเมือกด้วย ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นการอักเสบเรื้อรัง ท่านขอฟันธงว่าท่านจะมีท้องเสียบ่อยๆเลยค่ะ ที่บางทีก็ไม่รู้สาเหตุ หรือบางทีก็รู้สาเหตุ เป็นประจำเลยนะคะ เป็นการอักเสบของทางเดินอาหาร หรือลำไส้ เขาเรียกว่าโรคโครนนะคะ แบบต่อไปสีสวยขึ้นทุกทีนะคะ คือสีเขียวค่ะ เขียวใบไม้ประมาณนี้ เป็นไปได้นะคะ ท่านเป็นคนเฮลตี้สุดๆค่ะ กินคลอโรฟิลเข้าไปนะคะ หรือบางทีท่านไปบริจาคเลือด บำรุงเลือด ทำปฏิกิริยากับอุจจาระก็จะเป็นสีเขียวได้ค่ะ เขียวมีสองเฉดนะคะ เขียวใส มักจะเกิดจากยานะคะ แล้วก็ส่วนเขียวใบไม้ก็จะเกิดจากพวกพืชผักเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็หรือเฟอรัสนะคะ healthy ค่ะ สุขภาพดีนะคะ แต่ถ้าสงสัย นะคะ คนที่กินผักมากๆอ่ะจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม โอ้ คนกินผักมากเท่าไหร่ อุจจาระเป็นสีเขียวก็จะไม่เขียวมากขนาดนั้นนะคะ นอกจากกินพืชนะคะ ก็จะเป็นอุจจาระก็เป็นสีเขียวได้ แต่ถ้าท่านกินผักไม่พอและอุจจาระท่านสีเขียว แปลว่าท้องท่าน ย่อยไม่ทันค่ะ อุจจาระท่านไหลมาเร็วเกินไปนะคะ นี่ก็มีความผิดปกติแล้วนะคะ ท่านอาจจะ ต้องหาคุณหมอแล้วนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเขียว เหลว นะ เมือก โอ้ รวมทั้งกลิ่นแบบ นะคะ กลิ่นแบบ เรารู้ว่าไม่ใช่กลิ่นปกติอะ เราดมอยู่ทุกวันอะ กลิ่นพังงะอะ ใช่ไหมคะ กลิ่นบูดอะค่ะ เออ อย่างนี้นะคะ นั่นคือการติดเชื้อค่ะ ค่ะ มีมูก มี อาจจะมีเลือดปนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มีแบคทีเรียหรือไวรัส อยู่แน่นอนเลยนะคะ ต้องรับประทานยาฆ่าเชื้อหรือไปหาคุณหมอนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม อุจจาระที่ดำอาจจะไม่ดำทั้งผืนแบบนี้ ดำบางส่วนเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะ ดูได้ว่า เอ้ย ฉันทานอะไรอยู่นะ หรือฉันท้องเสียอยู่ ฉันทานคาร์บอน ใช่ไหม ก็จะมีอุจจาระที่ลอยอยู่บนน้ำนะคะ สีดำ หรือว่าทานเหล็กเยอะ พวกเฮโมวิต อะไรพวกนี้ หรือจะทานพวกยากระเพาะ โรคกระเพาะมากเกินไป นะ เอายกตัวอย่างยี่ห้อนี้นะคะ แกสโตบิสมอล เนี่ย พวกเนี้ยเป็นยารักษากระเพาะนะคะ เขาจะมี เขาเรียกว่ามีบิสมัทซัลไฟด์ทำปฏิกิริยากับ ก็จะทำให้อุจจาระเปลี่ยนเป็นสีดำได้ อย่างนี้ถือว่าไม่อันตรายนะคะ ถ้าสงสัย ก็ควรที่จะ งดก่อนและดูสังเกตอุนจิของเราต่อไปนะคะ อย่างนี้เศร้าเลยค่ะ อุนจิของเราเนี่ยเป็นกลิ่นคาวค่ะ เหมือนคาวเลือดนะคะ แล้วก็เป็นยางมะตอยค่ะ อันนี้ไม่ดีนะคะ อันนี้ไม่ดี เพราะว่า พวกนี้จะมีเลือดออกแถวประมาณลำไส้ส่วนบนนะคะ จะเป็นกระเพาะก็ได้ ลำไส้ส่วนบนก็ได้ เสร็จแล้วก็จะผ่านการกลั่นกรองนะคะ ลงมาตามลำดับค่ะ จนมาเป็นอุนจิ ฉันเห็นว่า กว่าจะมาเป็นตรงนี้เนาะ ผ่านมาเยอะนะ ลักษณะแบบนี้ต้องเศร้านะคะ หาหมอด่วนนะคะ อันนี้เป็นอาจจะเป็นมะเร็งทางเดินอาหารได้ แต่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าคุณเป็นมะเร็งทางเดินอาหารระยะแรก คุณยังไม่รู้หรอกค่ะ มันจะมีเลือดออกมาเป็นระยะระยะ หรืออุจจาระสีดำ โดยที่ท่านยังไม่รู้สึกตัว เรามีวิธีอะไรคะ เทคนิคการแพทย์ สามารถช่วยคุณได้นะคะ อุจจาระเรามีชุดตรวจที่เรียกว่า Stool Occult Blood ค่ะ ท่านส่งอุจจาระมาให้เรา ท่านต้องงดเว้นพวกผักผลไม้สักระยะหนึ่ง พวกนี้จะรบกวนปฏิกิริยานะคะ ถ้ามีเลือดอยู่ในอุจจาระปริมาณมาก ก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินที่เห็นอยู่ทางด้านนี้นะคะ อย่าไปแปลผลเองนะคะ บางทีท่านไม่มีตัวควบคุมจะมีปัญหาได้นะคะ สามารถเป็นเครื่องมือของหมอดูอีกเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการตรวจคัดกรองภาวะอักเสบทางลำไส้เรื้อรัง อีกสีหนึ่งเป็นเฉดสีที่สวยงามมากเหลือเกิน นั่นคือเฉดสีแดง ถ้าท่านรับประทานอาหารสุขภาพอย่างหนัก อุจจาระท่านก็จะเป็นสีแดงได้ คือกินอะไรได้อย่างนั้น มะเขือเทศ บีทรูท หรือแม้แต่แตงโม แต่ถ้าท่านกินแตงโมไม่พอเป็นไร่ๆเลยนะคะ ท่านก็จะไม่ใช่อุจจาระสีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกินเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะ ถือว่าอุจจาระดี แต่ตามปกติแล้วถ้ามีเลือดออก มันจะไม่ดีนะคะ สัญญาณที่มีการขูดขีดเลือดออกทางทางเดินอุจจาระส่วนปลายค่ะ เช่นพวกลินสีดวงทวารก็จะไปขวางทางเดินของอุจจาระ ซึ่งถ้าเป็นอุจจาระเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง โอ้โห อันนี้นะได้เลือดแน่นอน ท่านหันไปดูที่ชักโครกของตัวเองอาจจะเห็นภาพนี้ ท่านต้องตกใจก่อนนะคะ ลินสีดวงทวารละ ต้องไปหาคุณหมอนะคะ บางทีไม่เห็นอยู่ข้างนอก แต่อาจจะหลบอยู่ข้างในก็ได้นะคะ หรือถ้าประกอบไปด้วยมูกด้วยเลือดด้วย อันนี้มักจะมีติดเชื้อ แล้วจะมีอะไรอีกไหมที่หมอโหงวเฮ้งอย่างเราสามารถที่จะทำนายได้ มีสิคะ เดี๋ยวท่านมาดูพร้อมๆกัน เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ อะไรอื่นๆที่มีอยู่ในอุจจาระนั่นเอง มันคืออะไร ข่าวแรกเลยค่ะ จากท่านผู้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กรายหนึ่ง ท่านพบว่าท่านมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ในชักโครกนะคะ มาม่าหรือบะหมี่นะคะ ท่านก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนกล้าพอสมควรเนาะ หยิบขึ้นมาดูก็ไม่รู้อีกว่าคืออะไร เราช่วยท่านได้นะคะ ขอให้ท่านรู้ไว้ว่ามีอยู่อย่างเดียวที่เป็นบะหมี่หลุดออกมา ถ้าท่านรับประทานบะหมี่ ท่านไม่มีทางมีบะหมี่หลุดออกมานะคะ เพราะจะถูกย่อยตั้งแต่อยู่ในปากเลยค่ะ สิ่งที่ท่านเห็นนี้ก็คือพยาธิตัวตืดฟันธงค่ะ มีอยู่ตัวเดียวนะคะ อาจจะเป็นตืดหมูหรือตืดวัวก็ได้นะคะ ถ้าท่านชอบรับประทานอาหาร ดิบๆนะคะ หรือไม่มีอุจจาระนะคะ มีแต่ลมเบ่ง แล้วก็จะมีตัวนี้ออกมาเลยค่ะ เพราะว่าเขาไปอุดที่ลำไส้เรียบร้อยแล้ว ตกใจไหมคะ นะยาวที่สุด สิบแปด เมตรในรอบ ห้าสิบ ปีจากศูนย์วิจัยปรสิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบพระคุณภาพที่ให้มานะคะ ออกทีวีช่อง แปด ค่ะ กรณีที่สอง ถ้าท่านดูอุนจิของท่านแล้ว เป็นอย่างนี้นะคะ บางที่ก็ดี บางที่ก็ร้าย คำว่าร้ายคือมีท้องเสียด้วย บางทีก็อุจจาระดี พอท้องเสีย ท้องเสียมากๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เป็นเมือกอ่ะ แล้วก็ออกจะสีเหลืองๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นค่ะ อุจจาระมันก็มีกลิ่นเหม็น บางคนบอกมันไม่ใช่เหม็นธรรมดานะคะ มันก็เหม็นราวๆก็เหม็นกว่าปกติอะ แล้วท่านก็จะปวดท้อง มวนท้อง บางทีก็มีอาเจียนนะคะ มันก็ไม่สบายตลอดเวลานะ คือไปไหนก็ไม่อยากไปอะไรเงี้ย นักดูโหงวเฮ้งต้องมีเครื่องมือเสมอ คนดูลายมือก็มีแว่น ส่วนนักเทคนิคการแพทย์ก็มีดูโหงวเฮ้งได้นะคะ ก็คือเราจะดูจากกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ว่าในอุจจาระนี้ท่านมีอะไรหรือเปล่า นะ จะช่วยท่านได้นะคะ ดูแล้วปุ๊บ จากอาการนี้ ฟันธงเลยนะคะ ท่านมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามอยู่ค่ะ อยู่ในท้องของท่าน เป็นเวลานานแล้วนะคะ ทำให้ท่านคลั่นเนื้อคลั่นตัวไม่สบาย เราขอฟันธงนะคะ เราจะเห็นเจ้ากรรมนายเวรไหมคะ ถ้าเราย้อมสีมาจะเห็นตาสองตาเลยค่ะ เขาเรียกว่าปรสิตค่ะ ไกเอเดียนะคะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นตัวแก่หรือเป็นไข่ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ถ้าปล่อยเรื้อรังนานๆไม่ดีนะคะ ขอบอกไว้เลย สามารถทายอดีตของท่านคือชอบรับประทานผัก และผักก็ไม่รู้ว่าจะล้างหรือไม่ล้างคือกินดะ โอเคไหมคะ ในประมาณ สิบสี่ วัน เห็นผลค่ะ ถ้าโครนิก ท่านก็จะมีอาการอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกำจัดเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยง่ายมากนะคะ รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งเป็นโรคที่รักษาง่ายมากขอฟันธง แต่เราจะเลิกทรมานทันทีนะคะ มาดูอีกรายหนึ่งค่ะ อุจจาระมีฟอร์ม บางทีก็เหลวนะคะ แล้วก็ตามเนื้อตามตัวมีการคันด้วยค่ะ โอ้ บางทีเห็นลายเลยนะคะ ดูจากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ นะคะ มีร่องรอยการเลื้อยด้วยนะคะ แล้วก็มีอาการทางปอดนะคะ ไออย่างรุนแรงนะคะ เหมือนกับเอ๊ะ เราเป็นวัณโรคหรือเปล่านะ หรือว่ามีเชื้อโควิดลงปอดแล้วนะ มีไหม แล้วก็อ่อนเพลียนะคะ มีอาการจะเป็นลม ก็คือซีดนั่นเอง ถ้าไปเจาะเลือดดูจะพบว่ามีปริมาณเลือดลดลงด้วยนะคะ เอ๊ะ ทำไงอ่ะจะช่วยท่านได้ดี เราเอาอุจจาระมาดูกันเถอะ ว่ามีอะไร มาดูโหงวเฮ้งอุจจาระกัน แต่ต้องใช้เครื่องมือแว่นช่วยสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้คะ เป็นไข่นะคะ แล้วก็มีตัวอ่อนอยู่ข้างในหลายระยะ ตัวนี้คือพยาธิปากขอ ฟันธงเลยค่ะ อาการของพยาธิปากขอนะคะ ตัวอ่อนเขาจะเลื้อยเวลาท่านชอบเดินเท้าเปล่านะคะ แล้วก็เข้าไปเจริญเติบโตผ่านปอด แล้วก็หัวใจนะคะ ก็มีอาการทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าพยาธิมันแยงเข้าไปนะคะ รวมทั้งสามารถที่จะเลื้อยกลับเข้าไปในลำไส้ แล้วก็ไปมีลูกมีหลานมีไข่ออกมาเยอะแยะ ท่านไม่เห็นหรอกค่ะ แต่จากอุนจิซังของท่านจะบ่งบอกได้นะคะ ถามว่าถ้าท่านไม่ดูอุจจาระท่านจะไม่มีวันรู้เลย ท่านรักษาง่ายมากนะคะ คุณหมอบอกหวานเลยจ้า ฟันธงจ้านะคะ มาดูอีกรายหนึ่ง รายนี้ออกรายการอมรินทร์ด้วยนะคะ ปีที่แล้วนี่เอง คนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์นะคะ เขานอนๆอยู่ เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนเขาเหมือนมีสปาเกตตี้ติดอยู่ที่คอ แล้วมันก็ออกมา แล้วเขาก็ดึงสปาเกตตี้เขวี้ยงลงกับพื้นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็มานึกถึงว่า เอ๊ะ เรากินสปาเกตตี้มาเหรอ เอ๊ะ เราไม่ได้กินนะ เอ๊ะ อะไรเหรอ หรือก๋วยเตี๋ยว หรืออะไรเหรอ พอเช้าขึ้นก็ไปดู แล้วก็เลยเก็บใส่ถุงมาโรงพยาบาลค่ะ เขาไม่รู้หรอกค่ะคืออะไร แต่รู้ว่ามันดิ้นได้ค่ะ ประมาณทั้งสิบเซน มันไม่ได้มาออกมาจากอุจจาระนะคะ มันออกมาจากทางปากค่ะ จากกรณีนี้นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากพยาธิไส้เดือนค่ะ เมื่อกรอบส่องกล้องจุลทรรศน์ก็จะ confirm ได้ว่าเป็นพยาธิไส้เดือนนะคะ จะพบไข่ แล้วถ้าท่านส่องกล้องเข้าไป ดูทวารหนักนะ ดูในลำไส้เล็ก ก็จะเต็มไปด้วยสิ่งพวกนี้ จะมีก็คืออาการท้องอืดตลอดเวลานะคะ ส่วนใหญ่เด็กเล็กๆก็จะเป็นกันเยอะนะคะ เด็กในชนบท บางครั้งเวลาอุจจาระก็จะออกมาพร้อมอุจจาระเป็นตัวสีขาวยาวๆนะคะ เวลาลูกหลานของท่านอุจจาระก็กรุณาใช้ความสังเกตสังการสักนิดหนึ่งว่ามีไหม ถ้ามี คุณหมอบอกว่าหวานมากเลยนะ สามารถกำจัด พยาธิไส้เดือนออกมาได้นะคะ ความทุกข์ทรมานทั้งหลายที่มีก็จะหายไปโดยฉับพลัน มาดูท่านลุงท่านนี้ตัวเหลืองตาเหลืองท่านเป็นอะไร ท่านเป็น alcoholism หรือเปล่า ท่านเป็น hepatitis หรือเปล่า ท่านเป็นตับอักเสบหรือเปล่า หรือท่านเป็นอะไรเอ่ย แต่ เอ๊ะ คุณหมอก็รู้สึกว่าต้องตรวจอุจจาระแล้วล่ะ อุนจิมาเลยค่ะ มีเหลวบ้าง มีแข็งบ้าง ก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่คุณลุงท่านนี้จะมี เห็นไหมคะ พุงโต เนื่องจากตับโต ม้ามโตนะคะ แล้วก็อาจจะอุจจาระน้อยไปสักนิด อุจจาระก็จะเหลืองจัดนะคะ มีอะไรอยู่ในอุจจาระหรือเปล่านะ หรือไม่มี เมื่อส่องกล้องจุลทรรศน์ใช้หมอดูส่องลงไปแล้ว พบอะไรคะ พบเม็ดกระจี้อยู่ในอุจจาระค่ะ แน่นอนตัวนี้นะ หมอดูก็จะบอกว่าฟันธงค่ะ เป็นพยาธิใบไม้ในตับนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลุงท่านนี้เป็นตับก็จริง แต่ว่าท่านเป็นพยาธิใบไม้ในตับค่ะ ก็จะไปอุดตันถุงน้ำดี แล้วก็จะพัฒนาตัวเองเป็นมะเร็งตับในที่สุดนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ขอฟันธงอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าท่านนี้ชอบทานอาหารดิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาร้าและปลาส้มดิบนะคะ และในแถบที่ฉันอยู่นั้นมีหอยที่เรียกว่าหอยไซอยู่ด้วย โอ้มันเกี่ยวอะไรกันเนาะ หอยไซก็จะเป็นตัวกลางในการเปลี่ยนแปลงชนิด เปลี่ยนแปลงระยะของพยาธิค่ะ พยาธิก็จะเข้าหอยก่อน และปลาก็จะกินหอยนะคะ แล้วเราก็จะกินปลาอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่กินปลา กินปลาไปแล้ว ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะ ไปพัฒนาอยู่บริเวณถุงน้ำดี และก็ตับไม่น่าดีไม่น่าชมเลยนะคะ เป็นโรคตับแล้ว ก็อาจจะพัฒนาไปได้อีก เพราะมีแคลเซียมไปล้อมรอบค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าอุจจาระของเราสามารถที่จะบ่งบอกถึงสาเหตุของความไม่สบายของเราได้ขนาดนี้ ดังนั้นวันนี้เรามามองข้างในจากข้างนอกคืออุจจาระของเรา แล้วอย่าลืมฟลัชทิ้งไปนะคะทุกๆวัน อาจจะหาอะไรมาลองดูก่อน หรือว่าดูในโถของเราก่อนที่เราจะฟลัชทิ้งซะก่อนนะคะ มองแล้วได้ประโยชน์จริงๆ จดไว้ด้วยว่าวันนี้เป็นยังไง มันก็จะช่วยให้ชีวิตของเราในอนาคตนั้นน่ะนะมีความสุขได้ และก็แก้ไขปัญหาก่อนที่มันจะลุกลามไปถึงแก่ชีวิตนะคะ วันนี้ก็โหงวเฮ้งของเรา หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้รักสุขภาพทั้งหลาย เอาวิชาไปดูอุนจิของตัวเองนะคะ ทั้งรูปกลิ่นเสียงแต่ไม่มีรสนะคะ ท่านก็สามารถที่จะรู้จักตัวท่านเอง ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพดีทุกๆคนนะคะ จากใจของคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ